สวัสดีครับผมน้องเศกนะครับคลิปนี้ผมก็จะมาสปอยซีรีส์เรื่อง Peacemaker ตอนที่ห้าและหก ภารกิจผีเสื้อของ Peacemaker หลังจากที่ตัวซีรีส์เฉลยไปว่าเมิร์นเขาคือพวกผีเสื้อเช้าวันต่อมาก่อนที่เมิร์นจะสั่งให้ลูกทีมทุกคนออกไปจัดการกับพวกผีเสื้อเมิร์นเนี่ยเขาก็ได้ brief งานกับลูกทีมทุกคนตรงนี้ไปครับโดยเมิร์นเนี่ยเขาได้อธิบายเกี่ยวกับพวกผีเสื้อไปว่าทันทีที่ตัวผีเสื้อเข้าไปอยู่ในร่างกายของร่าง host แล้วร่าง host ร่างนั้นเนี่ยมันก็จะมีพละกำลังที่เหนือมนุษย์มากๆและของเหลวตรงนี้เนี่ยมันก็ดูเหมือนจะเป็นแหล่งอาหารเดียวของพวกผีเสื้อซึ่งทำให้สิ่งที่ลีโอต้าค้นพบเมื่อคืนวานนี้เนี่ยมันมีความสำคัญมากๆสิ่งนี้มันติดอยู่บนกระดานข่าวที่บ้านของก๊อฟและในกระเป๋าของแอนนี่เธอก็มีบัตรโรงงานแกนไทเหมือนกันอีกด้วยและถึงแม้จอห์นอีโคโนมอสเขาจะขอโทษเรื่องพ่อของพีซเมเกอร์ไปแล้วก็ตามครับแต่ดูเหมือนว่าพีซเมเกอร์ในตอนนี้เนี่ยเขาก็ยังคงโกรธจอห์นอีโคโนมอสคนนี้อยู่นะก็เรื่องที่จอห์นใส่ร้ายพ่อของคริสเพื่อช่วยเหลือคริสในตอนนั้นนั่นแหละนอกจากที่คริสเขาจะด่าจอห์นว่าไอ้เคราย้อมสีตรงโหลงเต็งเลงแล้วคริสโตเฟอร์คนนี้เนี่ยเขาก็ยังยกตัวอย่างชื่อที่สามารถใช้ได้ขึ้นมาอีกด้วยมีออปติมัสพรามบ้างมีน้องเศกบ้างมีแบรดพิตต์บ้างชื่อพวกนี้เนี่ยแกสามารถใส่ร้ายป้ายสีได้ตามสบายเลยทำไมแกต้องมาใช้ชื่อพ่อของฉันมารับผิดแทนฉันด้วยและหลังจากที่หัวหน้าเมิร์นสงบสติอารมณ์ของพีซเมเกอร์นั้นเอาไว้ได้หัวหน้าเมิร์นเนี่ยเขาก็ได้สั่งให้ทุกคนเดินทางไปตรวจสอบโรงงานแกรนไทแห่งนั้นดูครับไปดูซิว่าที่นั่นน่ะมันผลิตอะไรกันแน่เพราะฉันสงสัยว่าที่โรงงานแกรนไทแห่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นที่ผลิตของเหลวของพวกผีเสื้อก็อาจจะเป็นได้ส่วนทางด้านพ่อของพีซเมเกอร์ในตอนนี้คุณพ่อเนี่ยแกก็ได้บอกให้นักสืบลองเอาลายนิ้วมือของตนไปตรวจเช็คอีกทีหนึ่งครับฉันเชื่อว่ามันจะต้องมีคนมายุ่งกับระบบของพวกคุณแน่ๆเรื่องในคืนวันนั้นเนี่ยฉันไม่ได้เป็นคนทำเว้ยแต่ไอ้ลูกชายของฉันต่างหากเล่าที่มันเป็นคนทำและก่อนที่ทีมงานทุกคนพวกเขาจะออกไปปฏิบัติการกันเนี่ยนะครับลีโอต้าเนี่ยเธอก็ได้พูดขอร้องกับพีซเมเกอร์ไปนะว่าให้พีซเมเกอร์เนี่ยเลิกเรียกจอห์นว่าไอ้เคราย้อมเสียทีไม่มีใครอยากโดนล้อหรืออยากโดนคนอื่นเรียกเสียๆหายๆหรอกนะนายลองเก็บไปคิดดูก็แล้วกันพีซเมเกอร์และหลังจากที่นักสืบทั้งสองคนนี้มาเค้นถามความจริงจากสองสามีภรรยาคู่นี้นอกจากที่สองสามีภรรยาจะยอมพูดความจริงว่าชายในคืนวันนั้นเขาคือพีซเมเกอร์แล้วรอยนิ้วมือที่ตรวจสอบใหม่ในครั้งนี้เนี่ยมันก็ยังตรงกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั้นอีกด้วยนี่พวกเราพลาดได้ยังไงกันล่ะเนี่ยสรุปแล้วในคืนวันนั้นเนี่ยคนร้ายตัวจริงเขาก็คือพีซเมเกอร์ไม่ใช่พ่อของเขาและพอออกกี้คุณพ่อของพีซเมเกอร์ถูกทางตำรวจปล่อยตัวออกไปเมินที่เหมือนจะรู้เรื่องตรงนี้เข้าแล้วเนี่ยเขาก็เลยให้สายของเขาที่เป็นตำรวจยศใหญ่เข้าไปจัดการเรื่องของไวท์ดราก้อนครับและพอทีมงานทุกคนเดินทางมาถึงที่โรงงานแกรนไทกันแล้วก่อนที่ทางทีมงานจะเข้าไปตรวจสอบภายในโรงงานแห่งนี้ทีมงานทุกคนเนี่ยพวกเขาก็ได้ทำการแบ่งทีมแบ่งหน้าที่กันครับโดยจอห์นเนี่ยจะเป็นคนควบคุมดูทางหนีทีไล่ให้ภายในรถคันนี้ลีโอต้าน่ะไปกับพีซเมเกอร์ส่วนฮาร์ดคอร์กับวิจิแลนตี้เนี่ยก็จะไปด้วยกันอีกทีมหนึ่งครับซึ่งหมวกเอ็กซเรย์ของพีซเมเกอร์ใบนี้เนี่ยมันก็มีความแม่นยำที่สูงมากๆเลยนะเพราะลีโอต้าเนี่ยเธอก็ยังไม่ทันได้ถามอะไรจากลูกจ้างคนนี้เลยครับพีซเมเกอร์ของเราเนี่ยเขาก็ได้จัดการยิงสังหารทิ้งไปแบบไม่ลังเลเลย ก็คือหมวก beacon ใบนี้เนี่ยมันก็สามารถทำให้พีซเมเกอร์เขารู้ได้เลยนะว่าใครคือพวกผีเสื้อและใครไม่ใช่พวกผีเสื้อส่วนทางด้านฮาร์ดคอร์กับวิจิแลนตี้ในตอนนี้นอกจากที่พวกเขาทั้งสองคนจะเข้ามาเห็นลังของเหลวและกระบวนการการผลิตของพวกผีเสื้อแล้วฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็รีบวอไปบอกกับจอห์นในทันทีเลยนะว่าโรงงานแห่งนี้เนี่ยมันจะต้องเป็นศูนย์กระจายของเหลวของพวกมันแน่ๆฉันคิดว่าพวกผีเสื้อเนี่ยมันอาจจะมีจำนวนมากกว่าที่พวกเราคิดกันเอาไว้และแล้วในที่สุดฮาร์ดคอร์กับวิจิแลนตี้เนี่ยพวกเขาก็โดนพวกผีเสื้อเจอตัวจนได้ครับหลังจากที่ฮาร์ดคอร์กับวิจิแลนตี้วิ่งเข้ามาหลบพวกผีเสื้อภายในห้องนิรภัยห้องนี้ได้ฮาร์ดคอร์ที่เห็นว่าไม่มีทางหนีต่อแล้วเนี่ยเธอก็รีบวอไปขอความช่วยเหลือในทันทีเลยนะบอกตอนนี้เนี่ยฉันกับวิจิแลนตี้จนมุมแล้วและพวกผีเสื้อหลายสิบตัวในตอนนี้เนี่ยพวกมันก็กำลังจะพังประตูนิรภัยเข้ามากันแล้วพีซเมเกอร์กับลีโอต้าพอรู้ว่าเพื่อนในทีมมีอันตรายเนี่ยพวกเขาก็รีบวิ่งไปที่จุดๆนั้นอย่างรวดเร็วครับและพอพีซเมเกอร์กับลีโอต้าวิ่งเข้ามาเห็นพวกผีเสื้อกำลังจะพังประตูเข้าไปเท่านั้นแหละนะพีซเมเกอร์เนี่ยเขาก็ได้จัดการกับพวกผีเสื้อโดยการจุดระเบิดขึ้นมาจัดการกับพวกมันในทันทีเลยจอนที่เห็นว่ามีการระเบิดเกิดขึ้นเนี่ยเขาก็รีบวอไปหาเพื่อนๆด้วยความเป็นห่วงครับแต่ทีมงานทุกคนที่กำลังเมาระเบิดในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ไม่ตอบกลับจอห์นอีโคโนมอสคนนี้เลยแม้แต่คนเดียวจอห์นเนี่ยเขาก็เลยคิดเองเออเองนะว่าให้ตายสิมันจะต้องมีอะไรสักอย่างเกิดขึ้นกับทุกคนแน่ๆอ้าวก็แง่ละเพราะนอกจากที่ทุกคนจะเมาระเบิดยังไม่หายดีกันแทบทุกคนแล้วทีมงานทุกคนในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังจะต้องมาต่อสู้กับผีเสื้อกอริลลาจอมพลังตัวนี้อีกด้วยนั่นแสดงให้เห็นว่าพวกผีเสื้อพวกนี้เนี่ยพวกมันสามารถใช้ร่าง host นอกเหนือจากร่างของมนุษย์นั้นได้ด้วยครับก็คือเป็นหมาเป็นแมวเป็นลิงอะไรพวกนี้เนี่ยคือสามารถเข้าสิงร่างได้หมดเลยและในระหว่างที่ทุกคนต่างโดนเจ้าลิงกอริลลาจัดการเล่นงานเขาให้ทันใดนั้นจอนเนี่ยเขาก็ได้นำเลื่อยไฟฟ้าบุกเข้ามาช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยและหลังจากที่จอนสามารถจัดการกับเจ้าผีเสื้อกอริลลาตัวนี้นั้นลงไปได้นอกจากที่ทุกคนจะดีใจมากๆที่จอนได้เข้ามาช่วยเหลือทุกคนเอาไว้ในครั้งนี้ดูเหมือนว่าพีซเมเกอร์คนนี้เนี่ยเขาจะยอมรับจอนแถมยังจะเลิกล้อจอนว่าไอ้คราวย้อมไปเลยอีกด้วยแล้วหลังจากนั้นในขณะที่ทุกคนกำลังเดินทางกลับกันอย่างสนุกสนานฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็ได้ถ่ายรูปทีมงานทุกคนเก็บเอาไว้เป็นความทรงจำดีๆด้วยนะที่ครั้งหนึ่งทุกคนเนี่ยได้ทำภารกิจและร่วมกันต่อสู้ไปด้วยกันในครั้งนี้และทันทีที่ไวท์ดราก้อนถูกทางตำรวจลากคอกลับมาเข้าคุกอีกครั้งนักสืบโซฟีที่ต้องการคำอธิบายเนี่ยเธอก็รีบเข้ามาขอคำตอบจากผู้กองมีลีครับแต่ทว่าผู้กองมีลีคนก่อนหน้านี้เนี่ยเขาก็ไม่อยู่ที่เดิมแล้วนะเพราะคนของอแมนดาวอลเลอร์คนนี้เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาสวมรอยแทนผู้กองคนก่อนเข้าแล้วนั่นเองอ๋อผมผู้กองล็อกนะผมมาแทนผู้กองมีลีของคุณนักสืบโซฟีเนี่ยเธอก็แบบคุณคงจะตามไม่ทันสินะว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับคดีของพีซเมเกอร์คนที่คุณเรียกกลับเข้ามาเข้าคุกคนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่คนร้ายตัวจริงนะซึ่งก็แน่นอนครับว่านอกจากที่คนของอแมนดาคนนี้เขาจะจัดการเรื่องของออกกี้พ่อของพีซเมเกอร์นั้นได้แล้วผู้กองล็อกคนใหม่คนนี้เนี่ยเขาก็ยังสั่งให้นักสืบโซฟีกลับบ้านไปพักผ่อนนั้นอีกด้วยแล้วหลังจากนั้นทันทีที่ทุกคนเดินทางกลับมาถึงที่ฐานบัญชาการกันแล้ว หลังจากที่ทุกคนโม้ภารกิจในวันวันนี้ให้กับหัวหน้าทีมอย่างเมินได้ฟัง หัวหน้าเมินที่ได้ข้อมูลเพิ่มเติมจากทุกคนมาเนี่ยเขาก็เลยสั่งให้ทุกคนกลับไปพักผ่อนกันตามสบายได้เลยครับ บอกงั้นเดี๋ยววันพรุ่งนี้เนี่ยพวกเราค่อยมาว่าเรื่องงานกันใหม่ก็แล้วกันนะ วันนี้ทุกคนก็เชิญกลับไปพักผ่อนกันตามสบายได้เลย แล้วหลังจากนั้นในระหว่างที่ต่างฝ่ายต่างคนต่างกำลังพักผ่อนในแบบของใครของมันฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็ได้สร้างกลุ่มลับขึ้นมาโดยใช้ชื่อกลุ่มว่ากลุ่มเด็กถนนซอยสิบเอ็ดครับนี่ดีนะไม่ตั้งชื่อว่าซอยห้าซึ่งก็แน่นอนครับว่าทุกคนที่ฮาร์ดคอร์เธอดึงเข้ามาในกลุ่มนี้เนี่ยแต่ละคนต่างก็ประทับใจกับรูปปฏิบัติการรูปนี้กันเป็นอย่างมากเลยนะเพราะไอ้กลุ่มกลุ่มนี้เนี่ยมันก็เปรียบเสมือนกับว่าทุกคนทำงานร่วมกันได้ดีขึ้นมากๆแล้วนั่นเองอารมณ์แบบเป็นกลุ่มลับที่มีแต่เพื่อนที่รู้ใจกันอะไรประมาณนี้และพอลีโอต้าขับรถมาส่งพีซเมเกอร์ที่บ้านของเขาลีโอต้าที่รู้ว่าพีซเมเกอร์ชอบฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็ได้แนะนำพีซเมเกอร์ไปครับบอกถ้านายชอบฮาร์ดคอร์จริงๆเนี่ยนายอย่าไปพูดถึงนมกับหว่างขาของเธอเชียวนะเพราะผู้หญิงเนี่ยพวกเธอไม่ชอบให้ผู้ชายมาพูดเรื่องแบบนี้กับพวกเธอฉันรู้ว่านายไม่ใช่คนเลวพีซเมเกอร์นายแค่ใช้ความงี่เง่าผลักไสไล่ส่งคนอื่นออกไปใช่ไหมแต่ถ้านายใช้เวลาสักนิดและเลิกงี่เง่าแล้วล่ะก็ฉันเชื่อนะว่าคนอื่นอาจจะชอบนายในแบบที่นายเป็นคริสโตเฟอร์สมิธจริงๆก็ได้พีซเมเกอร์พอได้ฟังคำแนะนำดีๆจากลีโอต้าเนี่ยเขาก็รู้สึกดีขึ้นมามากๆเลยแหละครับเพราะตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยไม่มีใครให้คำแนะนำดีๆแบบนี้กับพีซเมเกอร์เลยสักคนและหลังจากที่ลีโอต้าหาทางซ่อนสมุดบันทึกของพีซเมเกอร์เอาไว้ที่นี่ได้แล้วลีโอต้าที่นอนไม่หลับเนี่ยเธอก็เลยตัดสินใจเดินทางมาที่ฐานบัญชาการครับแล้วลีโอต้าที่นึกสนุกเนี่ยเธอก็เลยลองนำหมวกสแกนของพีซเมเกอร์มาใส่เล่นนะก็คือไหนๆก็นอนไม่หลับแล้วใช่ไหมลองใช้งานระบบสแกนดูนิดหน่อยก็คงจะไม่เป็นอะไรหรอกมั้งและพอลีโอต้าเธอเล่นไปเล่นมาจนรู้ว่าหัวหน้าเมินเขาก็คือพวกผีเสื้อเท่านั้นแหละนะลีโอต้าที่โตกระใจสุดขีดเนี่ยเธอก็รีบใส่ตีนหมาออกมาจากฐานบัญชาการแทบไม่ทันกันเลยทีเดียวและทันทีที่หัวหน้าเมินสามารถหยุดลีโอต้าเอาไว้ไม่ให้หนีได้ฮาร์ดคอร์ที่รู้เรื่องตรงนี้อยู่แล้วเนี่ยเธอก็ได้มาบอกให้ลีโอต้าใจเย็นๆเอาไว้ซะก่อนครับฉันรู้ว่าเมินคือผีเสื้อตั้งแต่ตอนที่เราอยู่บ้านของก๊อฟแล้วเพราะตอนที่ระเบิดมันทำงานเนี่ยเมินเขาแทบไม่เป็นอะไรเลยฉันเข้าไปถามกับเมินเรื่องนี้ในตอนนั้นและเขาก็สารภาพกับฉันตรงๆแล้วเมินเนี่ยเขาก็ได้เล่าทุกอย่างให้กับลีโอต้าได้ฟังครับบอกการที่คนของผมมาที่ดาวดวงนี้เนี่ยมันก็เป็นเพราะว่าดาวของผมดวงนั้นเนี่ยมันกำลังจะตายผีเสื้อตัวที่อยู่ในหัวของก๊อฟเนี่ยเธอเป็นผู้นำของเราแน่นอนเราชอบที่นี่และกะจะใช้ชีวิตที่นี่กันไปตลอดเลยแต่แล้วก๊อฟกับตัวอื่นๆเนี่ยก็เริ่มวางแผนจะครองโลกผมเป็นคนเดียวที่ไม่เห็นด้วยนั่นคือตอนที่พวกเขาเริ่มเกาะมนุษย์ที่มีตำแหน่งใหญ่โตมาเป็นร่าง host และแน่นอนร่างของเมินคนนี้เนี่ยผมก็กำลังใช้ร่างของเขาผมจำเป็นต้องยึดร่างร่างนี้เพื่อหาทางหยุดยั้งแผนการของพวกผีเสื้อเอาไว้ ซึ่งนอกจากที่ฮาร์ดคอร์เธอจะรู้ว่าเมินคนนี้เขาคือพวกผีเสื้อเอเลี่ยนแล้ว จอห์นอีโคโนมอสเนี่ยเขาก็เป็นอีกคนนึงเหมือนกันที่รู้นะครับว่าพ่อใหญ่เมินคนนี้เนี่ยเขาก็คือพวกผีเสื้อเอเลี่ยนเหมือนกันฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็แบบเรื่องของเมินเรื่องนี้เนี่ยเธอจะให้อาแมนด้ารู้เรื่องตรงนี้ไม่ได้เด็ดขาดเชียวนะลีโอต้าเราจะเสี่ยงให้มีอะไรผิดพลาดขึ้นมาไม่ได้ใช่แล้วพวกเราต้องหยุดพวกมันหลังจากที่พวกเราบุกโจมตีบริษัทบรรจุขวดพวกมันต้องรู้แล้วว่าพวกเรากำลังตามรอยเราจะปล่อยให้พวกมันย้ายวัวอีกไม่ได้ก่อนที่เราจะหาเจ้าวัวตัวนั้นของพวกมันเจอก็คือวัวของพวกผีเสื้อที่เมินกำลังบอกในตอนนี้เนี่ยมันก็คือแหล่งอาหารที่แท้จริงของพวกผีเสื้อนั่นแหละครับส่วนไอ้โรงงานแกรนไทตรงนั้นเนี่ยมันก็เป็นแค่จุดกักเก็บและจุดลำเลียงของเหลวก็แค่เท่านั้นเช้าวันต่อมาในระหว่างที่พีซเมเกอร์มางานวันเด็กในฐานะซูเปอร์ฮีโร่เด็กๆทุกคนในห้องเรียนตรงนี้เนี่ยต่างก็พากันขอให้พีซเมเกอร์ร้องทรงอย่าง bad ให้ฟังหน่อยครับแต่ด้วยความที่พีซเมเกอร์เขาก็ร้อง sad อย่างบ่อยไม่เป็นนะนะพีซเมเกอร์เนี่ยเขาก็เลยขอเป็นบักแตงโมแทนจะได้ไหมโอ้มันคือเป็นบักพร้าวน้ำหอม เฮ้ยและพอเด็กผู้หญิงคนนี้เธอถามพีซเมเกอร์ไปว่าพีซเมเกอร์มีจุดกำเนิดการเป็นซูเปอร์ฮีโร่ไหมเท่านั้นแหละครับพีซเมเกอร์ที่เหมือนจะมีปมเรื่องพี่ชายในอดีตเนี่ยเขาก็ได้ฉุกคิดเรื่องการตายของพี่ชายขึ้นมาในทันทีเลยเพราะในตอนเด็กๆเนี่ยพีซเมเกอร์เขาก็มีส่วนทำให้พี่ชายของตนต้องตายลงไปใช่ไหมแล้วหลังจากนั้นหลังจากที่พีซเมเกอร์มาทำความดีส่งความสุขให้กับเด็กๆในวันเด็กนั้นเรียบร้อยแล้วทางด้านนักสืบโซฟีในตอนนี้นอกจากที่โซฟีเธอจะขัดคำสั่งผู้กองล็อกโดยการปล่อยตัวออกกี้สมิธออกไปจากคุกแล้วโซฟีและทีมงานของเธอที่เตรียมเอาไว้เนี่ยพวกเขาก็มีแผนการจะบุกไปจับตัวของพีซเมเกอร์ที่รถบ้านของเขาอีกด้วยทางด้านทีมงานทุกคนที่ฐานบัญชาการในตอนนี้ถึงแม้พวกเขาจะเห็นภาพจากกล้องวงจรปิดว่ามันมีการขนของเหลวเข้ามาในโรงงานก็ตามนะแต่ว่าทุกคนในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ยังไม่รู้คำตอบกันอยู่ดีครับว่าไอ้ถังน้ำของเหลวตรงนี้เนี่ยพวกผีเสื้อพวกมันไปขนมาจากที่ไหนกันแน่ส่วนทางด้านพีซเมเกอร์หลังจากที่พีซเมเกอร์ให้อาหารทั้งอิกลี่และเจ้าผีเสื้อก๊อปตัวนี้แล้ววิจิแลนตี้ที่มาหาคุณเพื่อนเนี่ยเขาก็เผอิญมองไปเห็นผีเสื้อก๊อปกำลังทำสัญลักษณ์แห่งสันติภาพเข้าพอดีเลยครับโอ้ให้ตายสินี่แกพยายามจะสื่อสารกับพวกเราใช่ไหมและพอทางตำรวจชุดใหญ่พากันแห่ออกไปเพื่อไปจับกุมตัวของพีซเมเกอร์ที่บ้านผู้กองไส้ศึกคนนี้เนี่ยเขาก็รีบโทรไปแจ้งกับเมินในทันทีเลยนะบอกในตอนนี้เนี่ยมันเกิดเรื่องขึ้นแล้วตำรวจครึ่งกลมในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังบุกไปจับตัวพีซเมเกอร์ที่บ้านของมันแล้วและในระหว่างที่สองเพื่อนซี้กำลังหาทางเพื่อจะสื่อสารกับเจ้าผีเสื้อก๊อปตัวนี้ให้ได้ในเวลาเดียวกันเมินเนี่ยเขาก็พยายามโทรติดต่อไปหาพีซเมเกอร์อย่างสุดฤทธิ์เลยนะโทรพีซเมเกอร์เอ้ยทำไมแกไม่ยอมรับสายของฉันวะเนี่ยเอาก็มันจะรับได้ยังไงกันล่ะเนาะเพราะพีซเมเกอร์กับวิจิแลนตี้ในตอนนี้เนี่ยพวกมันก็หาแต่เรื่องไร้สาระมาถามกับเจ้าผีเสื้อก๊อปตัวนี้อยู่ครับอย่างเช่นคนพากย์ที่กำลังพากย์อยู่ในตอนนี้เนี่ยหล่อไหมหน้าตาดีไหมอะไรประมาณนี้บุยกสิวาตัวเนาะเตะเข้าโกจะคล้องหมดเลยแหละเนาะน้องเศกเนี่ยเนาะเอ้ย และพอหัวหน้าเมินโทรเข้ามาหาวิจิแลนตี้แทนเนี่ยมันก็เกือบไม่ทันเสียแล้วครับเพราะทางตำรวจในตอนนี้เนี่ยพวกเขาก็ได้เดินทางมาถึงที่หน้าบ้านของ Peacemaker กันแล้วนายฟังฉันให้ดีนะ Peacemaker รีบออกมาจากบ้านเดี๋ยวนี้เลยเพราะทางตำรวจในตอนนี้เนี่ยพวกเขากำลังจะไปจับนายที่บ้านของนายแล้ว Peacemaker พอเห็นตำรวจกำลังย่องเข้ามาเนี่ยเขาก็รีบพาก๊อฟกับวิจิแลนตี้หลบหนีขึ้นไปข้างบนอย่างรวดเร็วครับและถึงแม้ทางตำรวจพวกเขาจะคลาดกับสองสหายในตอนนี้ไปแล้วก็ตามนะแต่ดูเหมือนว่าทางตำรวจตรงนี้เนี่ยพวกเขาจะเจอไดอารี่ของ Peacemaker เล่มนี้นั้นเข้าจนได้ก็ไอสมุดไดอารี่ปลอมที่ลีโอต้าจงใจทำตามคำสั่งของอแมนดาวอลเลอร์นั่นแหละและทันทีที่โซฟีเธอเห็นอินซีของคริสเข้าเนี่ยเธอก็รีบวิ่งตามเข้าไปดูอย่างรวดเร็วเลยนะและพอวิจิแลนตี้ดันทำโถใส่ก๊อปแตกออกมาเท่านั้นแหละครับผีเสื้อก๊อปตัวนี้เนี่ยมันก็รีบบินเข้าสิงร่างของนักสืบโซฟีคนนี้ในทันทีเลยและพอทางตำรวจทีมงานเดินเข้ามาเห็นเหตุการณ์ทั้งหมดตรงนี้เข้าเนี่ยนะครับตำรวจที่คิดว่าวิจิแลนตี้กับคริสเป็นคนทำโซฟีเนี่ยพวกเขาก็วิ่งไล่ตามจับคริสกับวิจิแลนตี้อย่างรวดเร็วเลยนะแต่ว่าทั้งสองคนที่ดันมาจนมุมเนี่ยพวกเขาก็ยังไม่ทันได้โดนตำรวจคนนี้ยิงแสกหน้าเข้าหรอกนะครับเพราะผู้กองล็อกของเราเนี่ยเขาก็ได้เข้ามาช่วยทั้งสองคนเอาไว้ได้ทันเวลาพอดีเลยฉันจอดรถเอาไว้อยู่ทางนู้นรีบไปขึ้นรถและรีบหนีออกไปซะและทันทีที่พีซเมเกอร์กับวิจิแลนตี้ได้รับการช่วยเหลือจนสามารถหลบหนีรอดไปได้ในที่สุดโซฟีในตอนนี้เนี่ยเธอก็ถูกเจ้าผีเสื้อก๊อปเข้าสิงร่างของเธอไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วและพอโซฟีกับคู่หูตามมาเห็นเจ้าหน้าที่ถูกยิงตายกลายเป็นศพอยู่กับผู้กองล็อกผู้กองล็อกที่เป็นคนฆ่าคนนี้เนี่ยแกก็โบยความผิดไปให้กับใครที่ไหนก็ไม่รู้ครับบอกผมมาช้าเกินไปผมช่วยพวกเขาเอาไว้ไม่ได้คนที่เป็นคนทำคนนั้นเนี่ยเขาไม่ใช่พีซเมเกอร์ใครก็ไม่รู้กูก็ไม่รู้จักเหมือนกันซึ่งโซฟีที่โดนสิงร่างในตอนนี้เนี่ยเธอก็ไม่สนใจเรื่องราวตรงนี้อยู่แล้วครับเพราะผีเสื้อก๊อปในตอนนี้เนี่ยมันก็คิดแต่เรื่องจะไปเตือนพรรคพวกของมันเกี่ยวกับภัยคุกคามอย่างเดียวเลยและทันทีที่ตำรวจชั้นผู้น้อยนำสมุดไดอารี่ของพีซเมเกอร์มาให้กับผู้กองร็อกคนนี้แน่นอนครับว่าผู้กองล็อกที่เป็นสายของเมินคนนี้เนี่ยเขาก็ไม่เปิดโปงเรื่องราวไม่ดีของพีซเมเกอร์จากสมุดไดอารี่ปลอมเล่มนี้อยู่แล้วแล้วหลังจากนั้นทันทีที่เมินเขารู้เรื่องไดอารี่ของพีซเมเกอร์จากผู้กองล็อกเข้าหัวหน้าเมินเนี่ยเขาก็รีบเข้ามาพูดถามทางทีมงานในทันทีเลยนะว่ามีใครรู้บ้างว่าพีซเมเกอร์เขามีไดอารี่แล้วทุกคนรวมถึงลีโอต้าเนี่ยต่างก็พากันบอกไปว่าไม่รู้เรื่องอะไรด้วยเลยครับอ๋องั้นก็โอเคไม่เป็นไรแล้วเพราะสายของผมเนี่ยเขาได้ไดอารี่เล่มนั้นไปแล้วและพอพีซเมเกอร์กับวิจิแลนตี้กลับมาถึงที่ฐานบัญชาการแล้วหัวหน้าเมิร์เนี่ยเขาก็ได้ถามกับพีซเมเกอร์ไปนะว่านายเนี่ยมีไดอารี่ของนายด้วยอย่างนั้นเหรอพีซเมเกอร์เพราะตำรวจเนี่ยพวกเขาเจอมันอยู่ในรถบ้านของนายซึ่งก็แน่นอนครับว่าพีซเมเกอร์เนี่ยเขาก็ไม่รู้เรื่องตรงนี้ด้วยอยู่แล้วครับบอกเรื่องนั้นเนี่ยมันไม่สำคัญมากกว่าเรื่องนี้เพราะในตอนนี้เนี่ยผีเสื้อก๊อปมันได้เข้าสิงร่างของนักสืบคนหนึ่งเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วเมินพอรู้ว่าผีเสื้อก๊อปมันยังไม่ตายเนี่ยเขาก็โต้ กกระใจเป็นอย่างมากเลยล่ะครับบอกนี่นายเก็บผีเสื้อก๊อปเอาไว้เนี่ยนะให้ตายสิพีซเมเกอร์นายควรจะฆ่าก๊อปทิ้งไปซะตั้งแต่ตอนนั้นและแล้วจอห์นอีโคโนมอสของเราเนี่ยเขาก็เจอเบาะแสสำคัญอะไรบางอย่างเข้าจนได้ครับผมคิดว่าผมรู้แล้วว่าของเหลวดิบพวกนั้นเนี่ยมันมาจากที่ไหนกันแน่ผมเดาว่าของเหลวทั้งหมดที่โรงงานแกรนไทพวกนั้นเนี่ยมันจะต้องเอามาจากที่โรงนาแห่งนี้แน่ๆแล้วเมิร์นเนี่ยเขาก็แบบใช่แล้วพวกผีเสื้อเนี่ยพวกมันจะขุดโพรงเหมือนกับที่พวกเราเห็นโพรงใต้บ้านของก๊อฟไงแหล่งอาหารของพวกมันน่ะจะต้องอยู่ใต้ดินตรงนี้แน่ๆถ้าทำลายแหล่งอาหารของพวกมันได้เราก็สามารถทำลายล้างพวกผีเสื้อได้และพอตกค่ำทันทีที่ก๊อฟนัดรวมตัวกับแก๊งผีเสื้อจำนวนมากมายของมันเนี่ยนะครับก๊อฟเนี่ยเขาก็ได้พาพวกผีเสื้อนับร้อยๆตัวไปหาเข้าสิงร่างของคนให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ส่วนทางด้านออกกี้พ่อของพีซเมเกอร์ในตอนนี้นอกจากที่ออกกี้เขาจะรวมลูกน้องพลพรรคผู้จงรักภักดีต่อไวท์ดราก้อนมาแล้วออกกี้ในตอนนี้เนี่ยเขาก็มีแผนการกะจะฆ่าลูกชายของตนพีซเมเกอร์ให้ตายลงไปอีกด้วยและพอผีเสื้อก๊อปมันพาพรรคพวกของมันเข้ามาที่สถานีตำรวจเท่านั้นแหละครับแน่นอนครับว่าตำรวจทุกคนในกรมตรงนี้เนี่ยต่างก็โดนพวกผีเสื้อเข้ายึดร่างกันแทบทุกคนเลยนะไม่เว้นแม้แต่ผู้กองร็อกคนนี้กับพวกนักโทษต่างก็โดนยึดร่างเข้าไปเหมือนกันแทบทุกคนเลยโอ้โหจะพากันไปแห่งานบุญที่ไหนล่ะเนี่ยมากันเป็นขโยงเลยคราวนี้ทางด้านฮาร์ดคอร์หลังจากที่ฮาร์ดคอร์ทำสัญลักษณ์รูปนกพิราบบนปืนให้กับพีซเมเกอร์นอกจากที่พีซเมเกอร์เขาจะดีอกดีใจมากๆที่หวานใจเป็นคนทำให้พีซเมเกอร์เนี่ยเขาก็ได้บอกความรู้สึกของตนในตอนนี้กับฮาร์ดคอร์ไปครับบอกในตอนนี้เนี่ยผมไม่อยากจะฆ่าใครอีกต่อไปแล้วแล้วฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็ได้พูดขอโทษพีซเมเกอร์ไปนะบอกในวันพรุ่งนี้เนี่ยคุณจะต้องฆ่าพวกมันนั้นเยอะมากๆคุณจะมาเป็นพ่อพระใจบุญในตอนนี้ไม่ได้นะพีซเมเกอร์อ๋อเออคือผมฆ่าเอเลี่ยนได้แต่ผมหมายถึงคนที่เป็นมนุษย์จริงๆเนี่ยผมจะเลิกฆ่ามนุษย์ด้วยกันจริงๆแล้วซึ่งก็ดูเหมือนว่าฮาร์ดคอร์ในตอนนี้เนี่ยเธอจะเริ่มมองคริสในแง่ดีมากขึ้นนะครับฮาร์ดคอร์ในตอนนี้เนี่ยไม่ได้มองคริสเป็นเดนคนเหมือนครั้งแรกที่เจอกันเหมือนเดิมแล้วและก่อนที่ฮาร์ดคอร์เธอจะขอตัวกลับบ้านไปหานอนนั้นฮาร์ดคอร์เนี่ยเธอก็ได้บอกชื่อจริงของเธอกับคริสโตเฟอร์ไปด้วยนะบอกฉันเนี่ยมีชื่อว่าเอมิเลียนะพูดแล้วเอมิเลีย กูว่าฮาร์ดคอร์มันเดิมมาดีละแล้วหลังจากนั้นจู่ๆวิจิแลนตี้เนี่ยเขาก็ได้เข้ามาถามกับคริสโตเฟอร์ครับในนายบอกว่านายไม่เขียนไดอารี่ไงแล้วในข่าวเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ใช่แล้วครับผู้กองล็อกที่กลายเป็นพวกผีเสื้อแล้วในตอนนี้เนี่ยเขาก็เปิดโปงข้อมูลไดอารี่ปลอมของพีซเมเกอร์จนหมดเลยนะโดยผู้กองล็อกเนี่ยเขาได้โบยความผิดไปให้กับพีซเมเกอร์ทั้งหมดเลยครับบอกในไดอารี่เล่มนี้เนี่ยมันมีการพูดถึงโลกใบนี้มีมนุษย์ต่างดาวปลอมตัวมาอยู่กับมนุษย์และผู้ต้องสงสัยคริสโตเฟอร์เจ้าของไดอารี่เขาก็มีหน้าที่ตามหาและฆ่าพวกมันและก็ไม่ได้มีแค่เรื่องนี้เรื่องเดียวเท่านั้นนะผู้กองร็อกคนนี้เนี่ยเขาก็ยังโยงไปถึงเรื่องการฆาตกรรมแอนนี่การฆาตกรรมครอบครัววุฒิสมาชิกรอยแลนด์กอฟรวมไปถึงการฆาตกรรมหมู่ในโรงงานแกรนไทแห่งนั้นอีกด้วยอ้าวซวยแล้วสิมึงพีซเมเกอร์เอ้ยและพอผู้กองร็อกคนนี้มีคำสั่งให้จับตายพีซเมเกอร์ออกมาเนี่ยนะครับซีรีส์ Peacemaker ตอนที่ห้าและหกตรงนี้ก็ได้จบลงไป ครับก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสปอยซีรีส์ Peacemaker ตอนที่ห้าและหก ถ้าเพื่อนๆอยากจะฟังตอนที่เจ็ดและแปดที่เป็นตอนสุดท้ายเนี่ยก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe รวมไปถึงกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับน้องเศกทำคลิปต่อไปด้วยนะครับและสำหรับคลิปนี้น้องเศกก็คงจะต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกับผมน้องเศกได้ใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ